สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันนำเมนูผัดถั่วแขกใส่ไส้กรอกสไลซ์และใส่ไข่แบบง่ายๆมาแนะนำทุกๆท่านค่ะ ก่อนอื่นให้คุณเตรียมถั่วแขก เมื่อคุณได้ถั่วแขกแล้วให้คุณนำถั่วแขกไปล้างน้ำให้สะอาด หลังจากนั้นให้คุณนำถั่วแขกมาตัดหัวและตัดท้ายและหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ เมื่อคุณหั่นถั่วแขกเสร็จเรียบร้อยแล้วให้คุณพักถั่วแขกไว้ก่อน ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของกระเทียมให้คุณนำของหนักมาทุบๆกระเทียม หลังจากนั้นให้คุณแกะเปลือกกระเทียมออก ให้คุณใช้มีดหั่นกระเทียมให้เป็นชิ้นเล็กๆ ต่อมาให้คุณมาเตรียมในส่วนของไส้กรอกสไลด์ เมื่อคุณได้ไส้กรอกแล้วให้คุณนำไส้กรอกมาหั่นเป็นชิ้นๆตามตัวอย่างในวิดีโอค่ะ ให้คุณเตรียมในส่วนของไข่ ในขั้นตอนแรกให้คุณยกกระทะตั้งไฟให้ร้อน และให้คุณใส่น้ำมันตามลงไปค่ะ เมื่อน้ำมันร้อนได้ที่แล้วให้คุณนำกระเทียมที่เตรียมไว้ใส่ลงไปในกระทะ ให้คุณผัดผัดกระเทียมจนกระทั่งมีกลิ่นหอม ต่อมาให้คุณนำไส้กรอกสไลด์ที่เตรียมไว้ใส่ตามลงไปค่ะ หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ต่อมาให้คุณใส่ถั่วแขกที่เตรียมไว้ตามลงไป ให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณนำพาส่วนผสมทั้งหมดไปไว้ด้านใดด้านหนึ่งของกระทะ หลังจากนั้นให้คุณตอกไข่ใส่ตามลงไป ให้คุณใช้ตะหลิวยีๆเพื่อให้ไข่แดงแตก และให้คุณรอจนกระทั่งไข่เซ็ตตัวเกือบสุก เมื่อไข่เซ็ตตัวเกือบสุกแล้วให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ให้คุณปรุงรสด้วยซอสน้ำมันหอย ใส่ผงปรุงรสรสหมู ใส่น้ำตาลทราย ใส่ซีอิ๊วขาว ใส่น้ำนิดหน่อย หลังจากนั้นให้คุณผัดผัดเพื่อให้ส่วนผสมเข้ากัน ณ ตอนนี้ผัดถั่วแขกใส่ไส้กรอกสไลด์ใส่ไข่แบบง่ายๆเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดิฉันขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมวิดีโอนี้ ไว้พบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ